เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมนะกับช่องTuM สองสามสองเก้าเช่นเคยครับผมและคลิปนี้มาลงคลิปที่ drop ฟาเรนบิชอปนะฮะใครที่นะฮะติดตามข่าวสารในแฟนเพจนะครับก็จะทราบข่าวสารเรียบร้อยแล้วนะว่าผม drop การ์ดฟาเรนบิชอปมานะครับเราเว้นช่วงจากการ์ดแมงทองได้ไม่นานมากด้วยนะครับผมนะคลิปนี้ก็ได้โอกาสนะครับผมมาลงคลิปที่ drop ฟาเรนบิชอปนะก็ดีใจมากๆเลยนะครับผมนะขอบคุณทุกคนด้วยนะ <laughs> คือตอนช่วงที่ drop เดี๋ยวคนยังดูน้อยอยู่เลยนะเพราะว่าเพิ่งลงตัวแรกแล้วก็ขึ้น stream เลยนะยังไม่ถึงสิบห้านาทีเลยนะประมาณสิบนาทีได้มั้งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันคลิปเต็มๆดีกว่านะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะไปติดตามรับชมกันครับผม
ไอ้เหี้ยคือวัน <laughs> วันหนึ่งคือลงร้อยชั้นสิบเจ็ดรอบนี่คือแบบ ใช้เวลาสองช่วงเลยนะ สองช่วงรอบในการลงเลยนะ เออต้องคนแบบเคลียร์เวลาให้ดีนะทำงานเลิกงานกลับมาทำอะไรกินข้าวเรียบร้อย มาลงดันต่ออะไรเงี้ย
ไอ้ตรงนี้ผมขอเท้าความนิดหนึ่งนะคือไอ้วันที่ผมลงร้อยชั้นน่ะผมลงตอนเช้าไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผมนะแล้วมันลงไม่หมดหรอกนะเพราะว่าใน ไอ ดี เราอ่ะมันมีตัวเยอะนะครับมันมีตัวเยอะก็คือมันมีสิบเจ็ดตัวนะคือมันลงได้ทุกตัวเพราะว่าเราเพิ่งเลิฟเลิฟลีนเพิ่งผ่านมาใช่ไหมเรารีดันไว้อย่างเงี้ย นะครับผมก็ลงตอนเช้าประมาณ ห้าหก ตัวแล้วนะแล้วตอนกลางคืนเนี่ยผมกลับว่าผมผมจะมาเก็บสักประมาณสักหกเจ็ดตัวแปดตัวอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะแบบลดลงไปได้เยอะใช่ไหมครับผมนะ คลิปนี้นะผมบอกก่อนเลยนะว่าที่ผม drop ฟาเรนบิชอปเนี่ยเดี๋ยวมันมี story ให้เล่าอีกแล้วนะผมนะเป็นประสบการณ์ที่แบบ ถ้าผมเก็บช้ากว่านี้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะถ้าฟาเรนบิชอปตกช้ากว่านี้สักหนึ่งชั่วโมงผมอาจจะไม่ได้นะครับ เพราะว่า <laughs> ผมจะพูดตรงนี้เลยนะว่าหลังจากที่ผม drop ฟาเรนบิชอปผมเก็บฟาเรนบิชอปเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับผ่านไปไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงครับ เน็ต สาม บี บี มีปัญหาครับผมนะ เป็นอะไรที่แบบผมแบบ คืนนั้นอ่ะเป็นคืนที่แบบเรา drop ฟาเรนบิชอปแล้วเราก็โพสต์หน้าแฟนเพจนู่นนี่นั่นแหละแล้วแล้วแล้วมันแบบ แล้วมันมีคนมาคอมเมนต์เยอะมากนะเราก็อยากจะตอบกลับทุกคนใช่ไหมแล้วมันตอบกลับไม่ได้อ่ะเพราะเน็ตที่บ้านเราแม่งเสียอะไรเงี้ยเออแล้วพอแบบรุ่งเช้ามาก็ใช้ได้ตามปกตินะครับ อ่ะเนี่ย มัน เหตุการณ์เนี้ยผมโคตรเสียวเลยนะเพื่อนๆนะผมพูดตรงๆเลยนะว่า ไอ้เรื่องเน็ตแม่งมีปัญหาตอนการ์ด drop หรือว่าอะไรหรือว่าใกล้ๆการ์ด drop อะไรเงี้ยนะผมก็เสียวๆนะ ผมอ่าไอตัวนี้เป็นตัวแรกที่ผมลงร้อยชั้นเลยนะในช่วงกลางคืนนะครับผมนะผมกระโดดข้ามมาชั้นเจ็ดสิบห้านะครับขึ้นมาชั้นเจ็ดสิบหกเลยนะครับ ผมจะไม่ค่อยเล่นคอนเทนต์ไล่ชั้นนะนะถ้าเกิดว่าขี้เถ้ามันมีอยู่ผมจะกระโดดข้ามอย่างเดียวนะครับผมนะเพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาแบบไล่ชั้นเยอะขนาดนั้นแต่เกิดว่าใครไล่ชั้นได้ก็จะดีนะครับผมนะนี่ผมก็แบบเคลียร์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมนะแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นไปถึงห้องฟาเรนแล้วนะครับ ซึ่งการ์ดฟาเรนบิชอปเดี๋ยวผมบอกก่อนเลยนะว่าเป็นการ์ดที่หลายคนใฝ่ฝันมากนะในช่วงก่อนนะแต่ตอนนี้ก็ราคาก็ดีนะครับประมาณ สองหมื่น กว่าบาทได้มั้งครับนะก็เดี๋ยวรอ patch เอด้ามานะหวังว่าเดี๋ยวราคามันน่าจะขึ้นวันนี้นิดนึงหรือเปล่านะเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับผมนะก็ ผมก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมนะแล้วก็ใกล้จะถึงห้องบอสแล้วนะครับอืม ในช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีคนเข้ามานะมีคนประมาณสิบคนสิบห้าคนอะไรเงี้ยแบบว่าคือกำลังทยอยเข้ามาดูอะไรเงี้ยนะ เออผมก็แบบเอาแล้วว่ากูลุยแล้วกูไม่รออะไรละนะอ่ะพอเคลียร์ชั้นมังกรเสร็จปุ๊บก็ ขึ้นไปชั้นฟาเรนบิชอปนะนี่ครับชั้นนี้ครับโอ้โหเป็นชั้นที่แบบผมบอกก่อนเลยนะว่า ใครไม่ดูคลิปนี้พลาดมากนะเพราะคุณจะไม่เห็นฟาเรนบิชอปใบล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์ Chaos นะฮะตกแบบไหนนะผมนะใครดูถึงตรงนี้แล้วขอคนละหนึ่งไลค์นะครับใครกดไลค์ขอให้ drop การ์ดบอลนะผมพูดอย่างนี้เสมอนะล่าสุดมีคนไป drop เค ดี มานะก็ผมก็จะพูดอย่างนี้แหละนะครับผมนะเออเขาก็ส่งมาให้ผมดูเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะว่าผมทำไงอันนี้ผมเล่นสายแอมโบนะผมก็ยิงไปเรื่อยๆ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 นะครับผมนะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังเสียงในตัวเกมกันครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนเพื่อน ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย มือสั่นมือสั่น มือสั่น มือสั่น คนดูสิบสองคนอยู่เลย ไอ้ ไอ้เอ้ย ไอ้ มือ มือผมสั่นจริงไอ้สัส ไอ้ ไอ้เหี้ยคนดูยังเข้ามาไม่เยอะเลยอะ ไอ้เหี้ยคนดูยังเข้ามาไม่เยอะเลย เพิ่ง stream ไปสิบนาทีเอง โอ้โหเฮ้ย ผมว่าที่แพ้ไม่ใช่การแล้วไอ้ดีจานเนี่ย ไอ้เหี้ย โอ้ไอ้สัตว์เอ้ยกะตก กะตกไอ้เหี้ยกะกะฟาเลนด้วย ห่างจากแมงทองแค่ห้าวันเอง โอ้ ไอ้เหี้ยกะตก โอ้ เหี้ย โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยกาตกของจริง โอ้ ตาฝาดปะวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยผมฝันไปปะวะ เฮ้ย ผมฝันไปปะวะเพื่อนๆ เฮ้ย
<laughs> ไอ้ที่ได้ยินเสียงแป๊ะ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 นั่นแหละผมเอามือตบหน้าตัวเองนะ <laughs> ทำไปได้นะผมนะเออเหมือนตอนที่ อ่าเปิดไข่ได้กังขาเนาะใบละหกหมื่นใบละแสนนะก็เอามือตบหน้าตัวเองเหมือนกันนะ <laughs> เป็นอารมณ์ที่แบบ ไม่เชื่อในสายตาตัวเองนะเออ <laughs> นะครับโอ้โหคือแมงทองแล้วก็มาฟาเลนคือแบบมันมันเป็นใบที่แพงที่สุดในร้อยชั้นเลยเนาะแมงทองฟาเลนเบอร์สิบบับเงี้ยสามใบนี้คือราคาแพงสุดในร้อยชั้นนะแต่การ์ดบอสในร้อยชั้นมันมีหลายตัวใช่ไหมครับคือถ้าคุณตกใบแพงๆเนี่ยคุณจะมีอารมณ์ดีใจแบบ นานมากนะเออนานจริงๆนะครับผมนะยิ่งแบบยิ่งยิ่งแพงยิ่งนานครับผมบอกเลยนะ <laughs> เกมนี้คือการ์ดบอสทุกใบคือมีราคาของมันอยู่นะครับแล้วก็เราสามารถลงมาล่ากันได้นะครับผมนะเออลงมาล่ากันได้ลงมาทำ challenge ให้กับตัวเองได้นะ เออ ช่วงนี้ผมก็ตื่นเต้นมากนะแล้วก็แบบเออเฮียการ์ดบอสเดือนนึงมาสองใบอะไรอย่างเงี้ยนะเดือนที่แล้วก็มาอะไรเงี้ยนะ เออผมก็แบบรู้สึกแบบดีใจมากๆเลยที่มันมาถี่ขนาดนี้นะครับผมนะก็แล้วก็คือทุกคนคืออยู่ดูกับผมไปตลอดด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปฟังเสียงในเกมกันครับ
ไอ้ กูฝันไปปะวะ กูทำไมไอ้เหี้ยทำไมแม่งกูได้การ์ดจากรอยชั้นทีขนาดนี้วะ ต่างจากแมงทองแค่ห้าวัน มือ มือสั่นเลยสั่น เฮ้ยเอ้ย โอ้ แพงไหมครับใบนี้เดี๋ยวแพงแน่นอนครับผมรอเอ็กด้ามาก่อน โอ้ยเหี้ยฟอเรนบิชอปเฮีย ไอ้เหี้ยเอ้ยฟอเรนบิชอป แต่ก่อนมึงเป็นแสนแมงทองก็เป็นแสนโอ้โห ตกผิดปีไปหน่อย โอ้ โหมือสั่นเลยสัส เปิดคอมแป๊บลงมากเอาแมงทอง ไอ้เย้ย โอ้โห โอ้โห เย้ย ไอ้ คือ คือประเด็นคือคนเพิ่งเข้ามา เพิ่ง stream ไปไม่ถึงสิบนาทีไอ้เหี้ย โหดีนะผมแบบลงร้อยชั้นผมบอกว่ากระโดดข้ามมานะ เฮ้ยดีนะถ้าเกิดกูไปไล่ชั้นเผื่อไม่ตกปะวะเนี่ย เฮ้ยการฟอเรนตกเพื่อนๆแล้วทำไมกูให้อาหารไม่ได้วะ โอ้เยี่ยน้ำหนักเต็ม อะไรวะเนี่ย โอ้ยเหี้ยตกใจเลยวะ โอ้ยเหี้ยใจสั่นเลยอะ ใจแบบเต้นตุบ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 เลยอะเหี้ย คนดูบอกเอาอีกแล้ว ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมขอบขอบคุณทุกคนทุกการอวยพรทุกการแบบ ทุกการสนับสนุนจริงๆนะครับผมนะขอบคุณที่มาดูช่องช่องกันอยู่ทุกๆวันนะครับผมนะผมไม่ทำให้ผิดหวังจริงนะดอกคา stream นะเว้นช่วงจากการ์ดแบงทองแค่ห้าวันเองนะครับผม ขอบคุณครับผมของจริงยินดีด้วยครับพี่ตั้มขอบคุณครับผมน้องปอนไลน์นะขอให้ drop ด้วยนะครับ กราบแล้วเปิดคอมไอดีที่ตกการ์ดแพงทุกใบ ราคาจะเท่าไหร่ผมว่ามีคนซื้อ โอ้ยคือไอ้เหี้ยประเด็นคือแบบ เพิ่งไลฟ์ไม่ถึงสิบนาทีอ่ะคือแบบคนเข้ามาแค่สิบสองคนเองป่ะเพิ่งไลฟ์ไปแค่เจ็ดแปดนาทีป่ะไอ้เหี้ยเราแบบว่าเซอร์ไพรส์เลยเนาะ ไอ้เหี้ย เอ็ม เอ ดี เค สิบเปอร์เซ็นต์ ลด เอส พี ลด เอส พี มานา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage monster ประเภทกึ่งมนุษย์ แล้วก็ angel ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ขนลุกเลยอะ โอ้ ไอ้เหี้ย ผมไปโพสในกลุ่มแล้ว โอ้โห ไอ้เหี้ยเอาจนได้นะครับผมนะไอ้เหี้ยวันนี้การ์ดตกจริงว่ะ ความขยันไม่เคยทำร้ายใครจริงว่ะเหี้ย โอ้ดีนะผมแบบคือตอนแรกผมผมจะไปลงดันในโคเมนเซอร์ ดันไอเนี่ยเทมก็อดอะ แต่ผมพูดตั้งแต่เช้าแล้วไงว่าวันนี้ผมจะเคลียร์ร้อยชั้นให้หมดทุกแบบว่าทุกตัว ผมก็เลยแบบตอนคืนผมก็เลยมาลงอะ ผมผมแบบผมก็เลยมาลงต่ออะ เฮีย ที่เรายิงฟาเลนการ์ดตกอะไอ้เฮียศูนย์จุด กูไม่กด เอช อี แล้ว ต่อไปนี้กูไม่กด เอช อี แล้วกูกด drop ร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดแล้วเฮียกูไม่กด เอช อี จริงๆกดปีนี้ไม่ใช่ปีของ เอช อี กัมไอ้เฮีย กูพูดเลยปีเนี้ยไม่ใช่ปีของกด เอช อี แล้วการ์ดตก กดกัมธรรมดาการ์ดตกดีกว่า เฮีย โอ้โห กด drop ร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดแล้วเฮีย ปีนี้แม่งเป็นปีของ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆวะ <laughs> ตาเน็กด้ามาแบบพวกเด็กๆด้วยนะพรุ่งนี้วน เอล จี เอช ฟรีนะ <laughs> ผมเข้ามาตกใส่หน้าเลย <laughs> ไอ้เหี้ย คือประเด็นคือแบบ เพิ่งไลฟ์สดเพิ่งไลฟ์สดยังไม่ยังไม่กี่นาทีเองเนาะ แปดนาทีเองป่ะลองย้อนกลับลองย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นๆดิ <laughs> เยอะ โอ้ มีคนบอกซื้อหวยงวดงวดละหนึ่งใบอ่าน อาจจะถูกเหรอ ไอ้เหี้ยผมไปซื้อหวยมั่งดีกว่าไหม ไอ้เหี้ยแล้วกูแบบว่าตกใจเกินไปนะไอ้เหี้ย โอ้ไอ้เหี้ยค่าตกอ่ะ มือสั่นเลยสัตว์ ใจเต้นตุบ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 เลยอ่ะตอนที่เดินมาเก็บอ่ะกลัวแม่งแบบหลุดไง หนึ่งในหมื่นเหรอ ของแท้ต้องคนนี้
ช่วงตรงนี้กำลังแบบช็อกช็อกอยู่นะเพื่อนๆนะก็ <laughs> เออก็นะก็คุยกับคนใน stream นี่แหละนะว่าเออการ์ด drop มาแล้วเนี่ยแล้วก็อยู่หน้าเนี้ยเฉยเลยนะกินเวลาไปประมาณสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีได้มั้งนะกำลังแบบว่าตื่นเต้นอยู่นะเออ ก็แบบคุยทักทายกับเออเพื่อนๆนะฮะว่า <laughs> การ์ดการ์ด drop มาแล้วนะอะไรอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็มีการคุยกันนะเออถามนู่นถามนี่กันนะฮะเออเนี่ยดวงดีไปแล้วนะครับจานนะผมนะก็มีคนแบบ ใครบอกเซิร์ฟเงียบนี่แหละเซิร์ฟไม่เงียบวนดันหานะครับเดี๋ยวมันก็ตกนะครับผมนะเออนะครับก็ใครที่อยากได้การ์ดบอสนะครับก็ลงดันเยอะๆนะครับผมนะพยายามลงหลายๆดันนะครับเปิดประตูดวงหลายๆด้านเข้าไว้นะ หลายๆด้านของผมคือลงหลายๆดันนะฮะก็คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะฮะยังไงก็ฝากกด subscribe ช่องตั้มสองสองเก้าด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับการ์ดใบหน้าจะเป็นอะไรนะครับมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับส่วนนี้สวัสดีครับ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย